วิชาการตลาดสายโหด วันนี้ขอนำเสนอ mentor สาย cute สุดโหดส่งตรงจาก Bodyglove ครับ และนี่คือดรดลภาธรรมวัฒนะ เจ้าของแบรนด์เสื้อผ้า Bodyglove ครับ ซึ่งเป็นแบรนด์หนึ่งที่คนไทยต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ วันนี้รับบท mentor แผนการตลาดการศึกษาของเราเตรียมตัวกันจริงๆ บอกแล้ววิชานี้เล่นใหญ่เล่นจริงครับนักศึกษาก็เตรียมตัวกันมาอย่างเจ้มจนมากๆ เรียกว่าการนำเสนอห้ามน่าเบื่ออะไรที่จัดจริงได้จัดจริงเสมือนการนำเสนอแผนจริงต้องทำให้ดรดลภาซื้องานของเขาให้ได้ในวันนี้บ่มเพาะฝึกกำลังภายในกันอยู่ สาม สัปดาห์ครับ ในที่สุดก็มีผู้เข้าประกวด แปด ทีมครับ เริ่มต้นด้วยทีมแรกครับ หมุนตัวแบบสวยนิดนึงเห็นไหม เพราะโจทย์ของเราคือการนำเสนอต้องไม่น่าเบื่อ และทำให้ mentor ตื่นตาตื่นใจ full turn แบบนี้ครับครับ เป็นมะพร้าวนะครับ ฟัง mentor ครับว่าไง
สิ่งที่เห็นแล้วมัน contrast contrast กันอยู่ก็คือว่าสมมติว่าเรา target นักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ คือแต่เราจะโปรโมททางออนไลน์
ก็เรียกว่านักรบย่อมมีบาดแผลกลุ่มต่อไปไส้กรอกซิ่ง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 ซึ่งนักศึกษาก็มีแนวคิดว่าจะทำไส้กรอก สาม รสชาติขายแข่งกับ ซี พี ครับ กลุ่มต่อไปน่าสนใจเช่นเคยครับ น้ำมะม่วงหิมพานต์ครับ อันนี้เป็นไซรัปที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ค็อกเทลนะครับ แต่เป็นเครื่องดื่มผสมโซดา กลุ่มนี้เตรียมตัวเป็นอย่างดีครับ มีความเป็นพยาบาลสูงมาก ทุกกลุ่มเรียกว่าทำได้ดีครับ แต่ก็ยังดีไม่พอเพราะ present ครึ่งชั่วโมงครับ แต่คอมเมนต์ไปแล้ว หนึ่ง ชั่วโมงครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่จะต่อสู้ในตลาดแฟชั่น ซึ่งตรงสายดรดลภามากๆ ตามมาด้วยมันทอดครับ ซึ่งอันนี้เขาเน้น packaging จิ้งนะ การนำเสนอมันต้องมีเขินกันบ้างใช่ไหม
พอเราแล้วอ่ะมัน
ลองดูตัวอย่างคอมเมนต์อีกสักกลุ่มครับ
สำคัญเลยคือถ้าเรายังไม่มั่นใจว่า Product เราอะค่ะแบบว่ามีจุดเด่นอะไรอะค่ะเราต้องทำ research เยอะมากๆเลยว่าแล้วก็หาจุดเด่นตรงนั้นออกมาให้ได้จริงๆอะค่ะก่อนที่จะแบบไป step ถึงแบบ marketing หรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นบอกว่าอยากทำแบบ เอ่อ collab ใช่ไหมคะแต่แบบเหมือนเขียนมาว่าแบบ collab กับแบบคาเฟ่ร้านกาแฟหรือว่าแบบทำชานมไข่มุกอย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะต้องไปดูว่า taste ของคนที่เขากินน่ะเขากินเฟรนช์ฟรายกับชานมไข่มุกจริงๆไหมด้วย
คลาสนี้นะครับที่เราให้ mentor จากธุรกิจจริงๆ มาเม้นกันแบบนี้บางทีนะครับบางคลาสมา สาม คนนะครับ เพราะเราอยากให้นักศึกษาของเรากล้าแกร่งครับ และมีประสบการณ์และได้ประสบการณ์กล้าเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ กลุ่มเมื่อกี้เป็นป๊อปคอร์นนะครับมีทั้งแบบเครื่องและแบบขายปกติจะแข่งกับเมเจอร์ส่วนกลุ่มนี้เป็นน้องแมวน่ารัก ในทุกคลาสครับสินค้าจะมีหลากหลายมากนะครับทั้งของกินของใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แอปพลิเคชันสินค้าสำหรับผู้สูงวัยอะไรก็ตามที่เป็นเทรนด์นักศึกษาเราจับมาทำหมดอันนี้เป็นกันแดดแบบรักโลกนะครับแต่ก่อนจะรักโลกสงสัยจะต้องกลับไปรักตัวเองมากๆแล้วครับเพราะว่า mentor เองก็โหดใช่ย่อยนะครับบอกเลยวิชานี้เป็นหนึ่งในประสบการณ์และความทรงจำที่สำคัญนักศึกษาได้ประสบการณ์กลุ่มสุดท้ายของเราในวันนี้ครับเป็นสเปรย์เหมือนแชมพูแห้ง role play เป็นก่อนใช้ ซึ่งหลังใช้จะเป็นแบบภาพหลังครับ อาจารย์ว่ามันดูไม่ต่างนะ สำหรับกลุ่มนี้ก็จัดหนักจัดเต็มครับ วัตถุดิบก็เอามาให้ดูกันสดๆ จริง ๆ ด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับ งานนี้นักศึกษาสนุกและอาจารย์ก็สนุกมากเลยครับ มอบของไปด้วยกับวิทยากรครับ แต่งานนี้เราก็ไม่ได้บรรเลงเพลงมหาฤกษ์หรือจุดพลุนะครับ แต่ต้องขอบคุณ mentor สุดสวยของเรา ดรดนภาธรรมวัฒนะนะครับหนึ่งในเจ้าของแบรนด์ Bodyglove ครั้งหนึ่งเคยมาร่วมงานกับเราแล้วเรียนแบบนี้ได้ประสบการณ์จริง
อยาก
ๆ ก็สมัครกันเข้ามานะครับ